หมากไม้ป่าพี่น้องมาตัวสิหากินยากอันนี้
เงาะป่า
<laughs> มาเงาะป่าว่าซั่นคือกันเลยเนาะก็บ่เงาะเนาะแต่บ้านเฮาเอิ้นแต่บ้านเฮาเอิ้นมากันมาค่ายเขาอันเนี้ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าฟังแนวอื่นเอิ้นแนวใดมาตัวพี่น้องอื้อขวดนี้แฮงใหญ่เบิ่งก่อนซากูจักเพิ่นมาเบิ่งก่อนฟ้า
เจ้าก็เอาโพนี่เด้
โอ้
เอาเบิดโพเลยค่ะโพนี่
ขวดนี้เท่าใดขวดเนี่ยว้าตัวสิบพันคือกันบ่
นี่มันใหญ่สุด
สิบพันคือกันบ่วะนี่เพิ่นสิขายให้ซาคูอยู่ได้นี่แม่ค้าใจดีอยู่เด้อ
บ่ได้เด้อสิบพันสิบห้าพันเด้อจ้า
อืม อ่าตัวสิบห้าพันพี่น้อง
คุณมีลูกมันแถมไปมันนำบอก
มามีลูกกรอบมาสั่น นี่พี่น้องเพิ่นเอามาขายกับทักทายสบายดีพี่น้องปงไปมาผูกกับสองสาวครูบ้านนาพี่น้องมื้อนี้สาวครูมาแต่โรงเรียนแล้วก็มาแวะอาหารการกินนี่เด้ <laughs> สาวเพิ่นก็หน้าเพิ่นก็มาแวะคือกัน มาเฮ็ดกันอยู่ตลาดพี่น้องเอ้ยผักพี่น้องผักเพิ่นปลูกเองเพิ่นก็เอามาขายผักปลอดสารพิษตลาดก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องมีทั้งอาหารดิบแล้วก็อาหารสุกน้ำบอกน้ำหวานมีหนังพี่น้องมีอัวแล้วก็มีผัดหมี่ข้าวเม่าเพิ่นมีหลายแนวขายโอ้น้ำหวานเนาะเฮ็ดให้น้ำลายไหลเจียวลาวเจียวไทยเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่น
เป็นบ้าบ่มันอยู่บ่ขึ้นจัง
ถุงสิบห้าพันนั่นหมากแตงหมากแตงที่เพิ่นปลูกเองเพิ่นก็เอามาขายนอกจากนั้นก็ยังมีติ๊บข้าวติ๊บข้าวติ๊บข้าวติ๊บบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเสื้อเสื้อเสื้อดำน้ำข้ามเพิ่นปลูกในครัวเรือนเพิ่นก็เอามาขายอืม
บัดมันเว้าบัดมันสอนสู่พ่อมันฟัง
ผักหอมปลาแดกเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นก็เอามาขายในครัวเรือนเพิ่นขายทุกอย่างเพิ่นว่านี่ปลาปลาปลาน่ะปลาหาเองเนาะปลาถูกตอนถูกตรง
ตอนถึกตรง
อ่าตัวหลายค่ะพี่น้องเอ้ยตลาดนัดบ้านเฮาหมูคั่วใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
เฮาก็ออกจากถ้ำ
ไปคั่วมาขายเอง <laughs> เส้นข้าวเปียกลาวพี่น้องไปเส้นก๋วยจั๊บยวนเห็นมันอาหารสุกพี่น้องอุ้ยมีเมียงผักในครัวเรือนที่เพิ่นเอามาขายอืม
ขายแสนสาม
มีไก่ ไก่ไก่บ้านได้ หมักแตงเพิ่นปลูกเองเพิ่นก็เอามาขาย
เออเตียงนอนเตียงขี้ไก่
หมักแตงน้อยหมักแตงขี้ไก่เพิ่นว่า อันนี้ผักในข้างคันหัวนี่ขายได้เบิดนี่ฮะ <laughs> ผักบุ้ง อ่าตัวกบนา เออ
ก็มันแกล้ง
กบไทยบัดแกงเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อบ้านไกลเคียงเพิ่นก็มาขายผู้สาวสำน้อยมาขายกบ
ผู้เวียดเห็นบ่อันนี้เอ้ยนางน้อยเขาโรงเรียนกับเขาน้ำดาวได้ทางเอ้ย
ลืมแล้วนี่ฮะบ่ทันได้เกิดเถอะบ่จัก
ย่างอ้ายเพิ่นเกิดตอนจะไปสอน
ผัก ผักนางตางหญ้าบ่อึดนี่ฮะมาเด้อ อันนี้ก็ปลาแดกเฮ็ดเอง
อันนี้ผักบุ้ง
อืม
ไปทู่งามๆนี่ นี่
ปลาทูงามๆพ่อค้าใจดีว่ะ
เออ
บ่อึดพี่น้องเอ้ยแนวกิน แม่
ก็ภาคไปนำนี่
หลายแฮง หลายแฮง มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ ซูชิซูชิ แต่แนวเป็นตาแซ่บเค้ก ผู้สาวส่ำน้อย นักเรียนมหันมหกพี่น้อง <laughs> อาย กล้วยทอดมื้อนี้เพิ่นบ่มีน้ำหวานปกติเพิ่นมีน้ำหวานพร้อมเป็นตาแซ่บคือหยังนี่ เพิ่นทอดทุกมื้อเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้บ่ได้เฉพาะแต่ตลาดนัด มีทั้งกล้วยมีทั้งมัน อ่า อันนี้ก็ผักในเรือนเพิ่น พ่อค้าใจดีเดะ นี่ผักแพรวงามๆอื้อหือ ตะม่วนพี่น้อง <laughs> น้ำพริกเต้น อ่ามะนาว
ขอบใจเด้อแม่น ต้องห่วงเพียงมาสัตว์เฮ็ดจังใดเนาะ
ขายเบิดคุแนวเพิ่นว่า <laughs> ตัวหนึ่งสิบพันกีบพี่น้องถูกๆมาเด้อ สนใจมาซื้ออันที่ตลาดนัดวันศุกร์ อันนี้เขาเอิ้นว่าบักน้อยงู แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งอื่นเอิ้นคือกันหรือบ่แต่บ้านสาวครูเอิ้นว่าบักน้อยงูอันนี้ อันนี้ผักบุ้งผักบุ้งน้อง นี่หมักถั่ว มื้อนี้สาวครูมากับน้องไผ่พี่น้อง แม่ของมีไส้นี่ดีได้หยังได้ผัก กะหล่ำหัว ลาบเทาบ่ฮู้ว่าพี่น้องเคยกินหรือบ่เนาะ กับซี้นหมูกับขนมปะพอส่ำนี้เฮา พี่น้อง บ่อึดแนวอยู่แนวกิน <laughs> ถ้ามีเงินซื้อเพิ่นว่า อ่า อื้อหือ ข้าวจี่อันอันนี้ก็ผักบัวละพาพี่น้องที่เพิ่นปลูกในครัวเรือนอุ้ย ผักกูดผักกูดน้อยแม่นบ่นี่ แล้วก็มีมะเขือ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 เปราะ ผักกูดผักกูดแต่มันเป็นแนวหน่อยเด้ อืม เพราะมันมีผักกูดน้อยผักกูดใหญ่เนาะ แม่ค้า แม่ค้านี่เอาของในเฮือนมานี่บ่ต้องลงทุนเพิ่นว่านี่เอามาคัดจองมื้อนี้แดดมื้อนี้ฮะปกติวันเสาร์สิแม่นฝนเนาะเออวันศุกร์แม่นฝนอุ้ยมะกะดอมไปเบิ่งมะกะดอมกว่าบ่ฮู้ บ่ฮู้บ่มุกหยัง มะกะดอมพี่น้อง มะกะดอมที่ว่ามันขมๆ
เออมากระดอมแกงใส่หน่อไม้บ่ได้ขมเด้อพอดีกิน
อ่านแม่เชื่ออยู่บ่แม่ขายมะกะดอมบ่ขมนี่
เออกินโลดเห็นมามันขมง่ายมื้อหน้าบ่ให้เอาเงิน เดี๋ยวผักบุ้งบ้านเฮา
หมกไก่มันมัน
ลาบเทาพี่น้องหมกไก่บ้านเพิ่นว่าหมกเท่าใดหมกไก่บ้านนะ
หมกสิบห้า
หมกสิบห้าพันลาบเทาถุงเท่าใด
ถุงสิบ
ถุงสิบพัน มีมะเขือ มีมะเขืออ่อนๆเนาะโอ้ยเป็นตาเสียบ
มะเขืออ่อนมะเขือใหม่เด้อ
ชิมบ่ชิมบ่หมกไก่
เก็บใหม่ๆ
นึกว่ามึงห้ามมันสิกิน ได้มาแล้วพี่น้องหมกไก่สองหมก กับอัน อิหยังเกาะมะขามเปียก
เข้ามาได้โคกบ่มีอยู่ทงค่ะ
เท่ามาแต่โคกเพิ่นว่า เท่ามาแต่โคกผู้ใดพี่น้อง
มาได้โคกเท่ากับซื้อมีแต่แนวซื้อลงทุนเบิด
มีแต่บักเขือเนาะในตัวตัวเองเนาะหางปลูก
มะเขือในต้นตัวเองมักทั่ว
บรรยากาศพี่น้อง ตลาดตลาดนัดตลาดแลง กับบ่อึดเครื่องนักเรียนก็หลายอยู่เพราะว่าช่วงนี้โรงเรียนกำลังเปิดโรงเรียนใหม่เนาะ หลายๆคนเพิ่นก็ออกมาขายออกมาขายเครื่อง เพราะว่าทุกๆวันศุกร์เพิ่นก็ จะมี จะเป็นตลาดนัดอยู่ในอันเฮาเอิ้นว่าอิหยังเบิ่ง ที่แบบว่าเป็นที่ของของหมู่บ้านเด้พี่น้อง หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะเครื่องเครื่องของก็หลายแต่สาวครูสิพาไปเลาะเบิ่งสวนนั้นอีก แล้วก็สาวครูสิออกเมือ เบิ่งบรรยากาศ หลายแนวอยู่เด้พี่น้อง อัน อันนี้ อันนี้ผู้บ่าวขายดีกว่าหมู่อันนี้ฮะ มา ลูกชิ้นทอดน้ำก็จนบ่อยากทันนะพี่น้อง เพิ่นก็มาสั่งไว้สั่งไว้แล้วก็ก็ไป อืม สั่งกรอบบ่กรอบเพิ่นว่าจัดให้เบิดเพิ่นว่านั่นนี่ อืม
ได้บ่เฮ้ยเครื่องโล เอาอีกเนาะ สามสิบสองสามสิบเลยเออสามสิบ
อืม
ชี้ชี้ไป เครื่องโล
หลายแนว แม่ค้าขายหมูก็งามๆพี่น้องเอ้ย <laughs> มันจบมันจบคลิปสามเทื่อแล้วอยู่นี่ฮะ <laughs> กันบ่ตัว
มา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 ซื้อซอยเลย
อืม นักเรียนเก่าที่จบจากกันโรงเรียนมศส <laughs> ปะอ่าเป็นตาเสียบแต่เนาะอันนี้เนาะอืมเอิ้นอิหยังอันนี้ฮะอ่าแฮมเบอร์เกอร์บ่ <laughs> คือเป็นตาเสียบแต่เนาะวันนี้เนาะของกินสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากขอบใจได้แล้วสำหรับผู้ติดตามให้กำลังใจลาไปก่อนเด้อเด้อข้าวจีข้าวจีก่อนเท่าไดข้าวจีนะโอ้ข้าวจีก่อนสิบห้าพันเพิ่นบอกว่าใส่ใส่แบบจุ๊บๆเพิ่นว่านี่แหละคันแม่ค้าบ่ตัว
ใส่บักกะลายเลยนี่นะ
<laughs> นี่ใส่ร้ายได้เพิ่นว่าเจ้าหน้าก่อนสิซื้อซีมเพราะว่ามื้อนี้อิ่มมื้อนี้ฮะลาไปก่อนเด้อเด้อพี่น้องเด้อ